ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมืองไทยกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบสุดยอดของโลกจากประเทศญี่ปุ่น ความมันระดับ World Class ที่มีผู้เข้าชมการแข่งขันมากที่สุดในญี่ปุ่น Super GT พิสูจน์ความมันมาแล้ว ยี่สิบ ปี และปีนี้ สองพันสิบสี่ จากการร่วมมือระหว่าง อสมท กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพบกับสุดยอดรถซุปเปอร์คาร์กว่า สี่สิบสาม คัน จากแบรนด์ชั้นนำทั่วโลก นักแข่งจากนานาชาติกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ทีมสตาฟกว่า หนึ่งพัน คน Race Queens กว่า หนึ่งพัน คน บนสนามที่มีพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ณ สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต สนามแข่งระดับ World Class แห่งใหม่ของโลกที่ผู้ชมสามารถเห็นได้ทุกโค้งในสนามจากทุกที่นั่ง ด้วยการออกแบบของเฮอร์แมน ทิลเก้ นักออกแบบสนามแข่งชื่อดัง เตรียมระเบิดความมันระดับโลกด้วยระบบคมชัดระดับ เอช ดี ทางช่อง เอ็ม คอท สามสิบ เอช ดี